เคยแคะขี้มูกแล้วเอามาปั้นก้อนใหญ่สุดขนาดไหน แล้วดีดใส่ใครสะใจที่สุดสำหรับของผมอะช่วงประถมหรือมัธยมต้นนี่แหละ มันมีเพื่อนคนหนึ่งแบบกวนตีนกวนตีนมากเลยในห้องอะแล้วผมวันนั้นก็ขี้มูกเยอะเป็นพิเศษไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ <laughs> กินข้าวอยู่แล้วมันนั่งอยู่ตรงโต๊ะไกลๆตรงเนี้ยโต๊ะติดกันแหละไม่ไกลมากแคะเลยได้ก้อนเบ้อเร่อเลยเว้ยเฮ้ยปั๊บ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 ปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมครับเพื่อความเหลี่ยมคมความพุ่งเร็วดื้อเลยโป๊ะแก้วน้ำมันตั้งอยู่บึ๊บลงพอดีปุ๊บแล้วจังหวะซิทคอมจัดมันหยิบขึ้นมาดูดฟืบโอ้โหเพื่อนๆที่เห็นนี่แบบต่างดีใจครับตัวผมเองก็แบบโดนสรรเสริญว่าโอ้โหทำดีพีคสุดและของทุกคนเลยครับ ดีใส่ใครสะใจสุดอย่าบอกนะว่าไม่เคยปั้นขี้มูกอ่ะไม่เคยแคะมาปั้นไม่เคยแกล้งใครไม่เคยดีใส่ใคร สาบาน ตกนรกนะเว้ย อ๋อปกติก็ตกอยู่แล้วข้างบนเนี่ยร้อนกว่าข้างล่างอีกใช่ไหม <laughs> เม้นมาบอกหน่อย